สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ได้ต้นไม้มาอีกหนึ่งต้นนะครับ แต่ว่าสภาพในการที่เขาขนส่งมาให้ก็ สภาพอย่างที่เห็นนะครับผมครับก็คือต้นหลุดออกมาจากกระถางนะครับ และก็ต้นไม้ต้นนี้ชื่อก็เป็นแบบอภิมหามงคลมากๆเลยนะครับผมก็เราก็จะเรียกเขาว่าต้น rhododendron ก้านป่อง หรือว่าเศรษฐีก้านป่อง เศรษฐีเป๋าตุงก็คือหมายถึงความร่ำรวยทุกอย่างเลยนะครับ ก็คือชื่อเรียกนี่ก็แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ โดยรวมก็คือเป็นไม้ตระกูล rhododendron นะครับผมและวันนี้ผมก็จะมาทำการเปลี่ยนกระถางของเขานะครับผมซึ่งที่เขา ใส่มานี่ก็จะมีแค่กาบมะพร้าวกับแกลบดำนะครับ เดี๋ยวผมจะมาใช้วัสดุที่ผมจะ นำมาปลูกในวันนี้ผมจะใช้เป็น ไม้ผุนะครับ ผมชอบอะไรที่เป็นธรรมชาติ ของผมก็คือจะใช้ต้นไม้ผุๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองปลูกดูนะครับว่าเขาจะงอกงามหรือเปล่านะครับผมครับ โดยที่ผมจะใช้ต้นไม้ผุเพียงอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วเราจะ ค่อยมาดูกันนะครับว่าต้น rhododendron ของเรา จะเจริญเติบโตดีหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามาลงมือปลูกกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่ารากเขาก็ออกมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ก็ถือว่า ใช้ได้อยู่นะครับผมรากเขาก็เดินกำลังดีนะครับ แล้วก็มีหน่อเล็กๆงอกขึ้นมาด้วยหนึ่งหน่อนะครับ สำหรับพิโล เศรษฐีก้านป่อง ต้นนี้นี่ซื้อมาในราคาที่สมเหตุสมผลนะครับก็คือไม่แพงมากนะครับ อยู่ที่ราคา15 บาทไม่รวมส่งนะครับ ก็เลยเอามาลองปลูกลงใน วัสดุปลูกที่เป็นไม้ผุดูนะครับผมครับถ้าเขาเป็นอะไรไปก็ไม่ค่อยจะรู้สึกเสียดายเท่าไหร่แต่รู้สึกว่าราคาของเขาช่วงนี้ก็เห็นขยับขึ้นมาสูงเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามา ปลูกไปพร้อมๆกันนะครับ สำหรับใครที่รักต้นไม้ ก็ ต้องเข้าใจนะครับว่าธรรมชาติของต้นไม้เขาก็งอกขึ้นมาจากดินนะครับถ้าเราใช้วัสดุปลูกที่มาจากธรรมชาติผมคิดว่าเขาก็คงจะ ได้สารอาหารที่มากกว่า แกบดำกับ กาบมะพร้าวแล้วก็ใส่ปุ๋ยออสโมโคสนะครับผมก็เลยชอบ แนวทางในการปลูกต้นไม้โดยการใช้ต้นไม้ที่ผุนะครับผมทำต้นไม้ที่ผุไว้เป็นกองเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีเวลาเดี๋ยวผมจะไปอัปเดตกองไม้ผุที่ผมทำไว้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ว่าทำไมผมถึงชอบปลูกต้นไม้ โดยใช้วัสดุ เป็น ขอนไม้ที่ผุนะครับเพราะผมทำไว้หลายกองมากผมก็เลยมีวัสดุในการปลูกแบบนี้เหลือเฟือนะครับ ผมก็เลยไม่มีปัญหาในการที่จะหาวัสดุปลูกในลักษณะนี้นะครับแต่สำหรับเพื่อนๆบางคนที่อยู่ในตัวเมืองหรือว่าไม่ได้ทำทิ้งไว้ก็จะหาวัสดุปลูกในลักษณะนี้ยากนะครับ แต่ผมคิดว่าสารอาหารเขาก็คงจะ มีมากกว่ากาบมะพร้าวแล้วก็แกบเผานะครับ ผมก็ปลูกของผมแบบง่ายๆนะครับ และเดี๋ยว หลังจากปลูกเสร็จแล้ว เขาจะเจริญงอกงามหรือว่าจะเป็นอย่างไรผมจะมาอัปเดตให้ดูในวันหลังนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะทำคลิปสั้นๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามและรับชม ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่า ต้น ฟิโลเดนดรอนเศรษฐีก้านป่องของเรา จะสวยงามเพิ่มขึ้นหรือว่าจะออกมาในลักษณะไหน ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ